สวัสดีครับพี่หน่อยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับวันนี้เช่นเคยครับมาติดตามแนวทางความฝันของพี่หน่อยครับ ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมพี่หน่อยเองในงวดที่ผ่านมาเลขก็เข้าครับท่านผู้ชมเข้า บ้านเลขที่เนาะครับก็คือว่าพี่หน่อยนะฝันว่าตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับไปที่ พัทยาก็คือไปเที่ยวครับ
ทะเล
แล้วคราวนี้ไปเจอกุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมแล้วได้จับกุ้งจำนวนนั้นมาที่บ้านครับท่านผู้ชมมาที่บ้านแล้วก็มาทำกินอยู่ที่บ้านครับ ได้กินทั้งครอบครัวเนาะครับแล้วคราวนี้พี่หน่อยก็เลยให้แนวทางมาว่าน่าจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ด้วยครับบ้านเลขที่ของพี่หน่อยก็คือบ้านเลขที่หนึ่งห้าหกครับเลขก็ออก ห้าหกหกห้าเนาะแล้วก็ให้กันเลขเก้าด้วยก็แปลว่าเลขของพี่หน่อยเนี่ยเข้าทั้งบนและล่างครับท่านผู้ชม ก็คือถ้าตัดเป็นสองตัวก็เข้าได้ทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
ในงวดที่ผ่านมาถ้าใครซื้อเลข อ่า ห้าห้าเก้า ก็จะซื้อห้าหกหกห้าด้วยเนาะ
ใช่
ครับก็จะมีโชคครับท่านผู้ชมครับในงวดนี้พี่หน่อยก็บอกว่าพี่หน่อยเข้าฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับฝันผ่านมาได้กี่วันแล้วครับพี่
ได้มื้อเช้า
ฝันเมื่อคืนนี่
คืน
อ๋อครับครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พี่หน่อยเว้าความฝันแนวทางที่เห็นให้ เอฟ ซี เพิ่นได้รับชมรับฟังอีกเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับ อ่ามื้อนี้ก็เห็นบอกว่าไปธุระมาบ่ครับพี่
แม่นไปงานขาวดำมา
งานขาวดำมาหมู่บ้านนี่ก็มีคนเสียอีกแล้ว
จ้ะ
อ๋อครับครับ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้อยเริ่มเว้าเลยเนาะครับครับฝัน
บอกเลยจ้ะ
ฝันว่าจังใดแน่ครับผม
ฝันว่า นี่แหละพาหมู่ไปสอน สอนอยู่แถวทุ่งนา
ครับ
ไปไปนำกันหลายคนอยู่บัดนี้ไปสอนว่าสิไปสอนปลาสอนฮวกนี่ล่ะมันบ่ได้ ไปได้แต่กุ้งฝอยบัดนี้
ครับ
เต็มกุ้งฝอยกับฝันเห็นกุ้งคือเก่าล่ะนะในตัวน้อยเนาะบัดนี้
ครับ
<laughs> ฝันเห็นแต่กุ้งฝอยบัดนี้โอ้ย สอนไปทางใดก็ได้แต่กุ้งฝอยบัดนี้
ครับ
หอบเอาได้บัดนี้มือนี่โบ้ยจุ่มมาจ้ะหอบใส่คุค่ะหอบใส่คุหน่อย
ครับ
คุหน่อยหน่อยนึงดอกเต็มคุ
อืม
นี่พากัน ทั้งทั้งหมูจักใดอีหยังแต่เจ้าของได้แต่กุ้งฝอยอย่างเดียว พากันบัดนี้ได้แล้วก็พากันเมื่อ
ครับ
นะคะเมื่อแล้วก็ย่างมาย่างมาเรื่อยแล้วก็มาฮอดเฮือน ฮอดเฮือนบัดนี้ก็มาเฮ็ด เก็บ กุ้งเก็บอะหยังที่มันออกเนาะค่ะเนาะทำความสะอาด บัดนี้ไปตัดใบตองมากะ เอามาหอบมาปรุงเครื่องแล้วก็มาหมก
ครับ
บ่ได้เฮ็ดขัวคือเขาเด้ เอามา <laughs> เอามาหมกใส่ใบตอง ย่างบัดนี้ ใบตองกับพิมพ์ห่อบักใหญ่หนึ่งค่ะซ้ำพี่ล่ะ
อืม
เออห่อบักใหญ่แล้วก็มาย่างย่างสุกแล้วพากัน เอามาเทใส่ถาดเต็มถาด แดงจึ่งครึ่งอยู่มีแต่ฝอยหน่อยๆนะคะกุ้งฝอยเนาะ
ครับ
บัดนี้เขาก็นั่งกินกันบัดนี้ จนอิ่ม อิ่มแล้วก็ลุกขึ้นมานี่ตื่นค่ะได้แค่นั้นล่ะ
ครับ
<laughs> ฝันได้กุ้งฝอยคือฝันเนี่ยฝันได้กุ้งอีกแล้วจะสิตีจังใดน้อค่ะ เอฟ ซี ตีให้นำแหน่เด้อ <laughs> ฝันเห็นกุ้งฝอยสิตีแนวใด อืม
ครับ
<laughs> ไม่ได้ฝันส่ำนั้นล่ะไม่ได้ฝันหลาย
ไอ้รอบนี้ก็เอามากินอยู่บ้านอีกแล้วบ่ครับ
แม่นเอามากินอยู่บ้านอีกแล้ว
มีผู้ใดกินนำแหน่ครับ
กินหมดครอบครัว
คือเก่า
แม่น
ฝันคือ
ยังคือฝันจั่งซั้นอีกแล้ว
ฝันคือลักษณะในงวดที่ผ่านมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ครับ
นั่นติ
แต่แตกต่างตรงที่ว่า รอบงวดที่ผ่านมาฝันได้กุ้งใหญ่
แม่น
รอบนี้ได้กุ้งฝอย
อา
ครับ
สิตีจั่งใด
กุ้งฝอยเอามาเฮ็ดกินแดงจึ่งครึ่งเลยครับ
อืมมาหมกแล้วมันก็แดงๆเนาะมันก็
พี่น้อยว่า เอามาหมก
แม่นหมกแล้วเราก็เทออกมันก็แดงแม่นบ่ล่ะกุ้งฝอยอะ
ครับแม่น จ้ำกินจ้ำกิน
อืมแม่น
อืม
บัดนี้กำปั้นข้าวเหนียวเนี่ยก็จ้ำกินเลยเด้อ
ไอ้ความความรู้สึกในความฝันนี่เป็นจั่งใดครับ เวลากิน
โอ๊ยกินแล้วก็แซ่บแล้วเนาะ <laughs> กินแล้วก็แซ่บก็อิ่มตั่วเนาะเออจ้ำแจ่วพร้อมกินข้าวเหนียวพร้อมจ้ำกินก็โอ๊ยแซ่บหลาย
ครับ
จ้ะ
อืม ก็มาสู่ยายกิน
แม่นสู่ยายกินครอบครัวหมดซุคนนั่นล่ะนั่งกินกัน
แล้วก็ อืมครับครับ แต่ว่าพี่น้อยฝันดีครับสิมีโชคอีกบ่ครับพี่น้อย
จั่งเอ้ยเอาบ่เอาถูกจักเที่ยดอกว่าจับสองตัว
ครับ
เอฟ ซี เออเอาแต่สามตัวว่าสิแม่นอย่างคัก <laughs> เอาแต่สามตัวแหม
ครับ ก็คือตัวของพี่น้อยนะครับ
โอ๊ย
มักเลขสามตัวครับท่านผู้ชม คือเราอยากได้หลายครับ
เออ
เวลาซื้อครับ
<laughs> โอ๊ย
และนี่มันก็เลยพลาดไปเนาะแต่สำหรับ
แม่น
อ่า เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้เนาะครับ คือผมก็สิเว้าเป็นประจำว่าเวลาเลขสามตัวครับ ก็คืออย่าลืมตัดเป็นเลขสองตัวนำแน่ครับเพราะว่าบางครั้งมันสิบ่มาทั้งเบิดสามตัว
อืม
มันสิมาสองตัวนี่หลายกว่าเนาะพี่น้อยเนาะครับ
จ้ะ
ก็คือ <coughs> คันเลขมาเฮาได้เลขมาสามตัวเฮา บ่ตัดจังซี่ครับ ตับมันก็สิแตกคือพี่น้อยนี่แหละครับ
อืมแม่นหลายเทื่อแล้วเดะนี่
หลายครั้งหลายหนเนาะพี่น้อยเนาะครับ
จะได้อยู่จักผาก
แต่พี่น้อยนี่ เท่าที่ผมมาเฮ็ดคลิปของพี่เนาะที่ผ่านๆมาก็แม่นอยู่เนาะพี่เนาะครับ เข้าสองตัวบ่อยครั้ง
จะ หลุด หลุดสองสองเทื่อบ่หลุด
ครับ อืม ก่อนนั้นก็เห็นบอกว่าก่อนที่ผมสิมาเฮ็ดคลิปของพี่น้อยเนี่ยพี่น้อยก็ถือเลขสามตัวดูอยู่เนาะพี่เนาะ
จ้ะประมาณสองเทื่อนี่ล่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวต่อๆไปนี่ครับบ่แน่ครับพี่น้อยอาจสิให้โชคก็ได้ครับ เพราะว่า ตัวพี่น้อยนะครับ ฝันแต่ละรอบเนี่ยบางครั้งก็ฝันแค่พื้นๆเนาะพี่เนาะ
แม่น
ฝันได้กินแล้วก็เขาเอาของมาให้ก็ธรรมดาเนาะแต่เลขเข้าตลอดครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
ลองจับตาเบิ่งไว้เนาะครับสำหรับในงวดนี้พี่น้อยก็ฝันอ่ามีประมาณนี้เนาะพี่น้อยครับ
จ้ะ
คือว่าฝันว่าตัวเองนะครับได้ อ่าไปหาปลากับเพื่อนครับ แต่คราวนี้พอไปถึงหนองน้ำก็เห็นแต่กุ้งครับก็คือ
กุ้งฝอย
ครับก็คือหาปลานะครับ อ่าเอาสวิงซ่อนไปเนาะ
แต่ไม่ได้ อา
ได้แต่กุ้งครับท่านผู้ชมเป็นกุ้งฝอยเต็มไปเบิดครับ เอามือหอบเอากระปานนั่นครับพี่น้อยว่าครับ
แม่นค่ะหอบใส่คุเลยค่ะ
ครับไอ้นี่หอบใส่คุครับ
หอบใส่คุ
อืม ครับ
มันหลายโพด
ก็นี่ได้หลายก็คือบ่ได้ปลานี่
บ่บ่มี
ครับได้แต่กุ้งฝอยครับเอากลับมาบ้านมาเฮ็ดสู่พ่อแม่อ่าลูกเต้ากินครับ ห่อหมกเนาะพี่เนาะครับ
แม่นหมกเอาบ่ได้คั่วคือเขาเดะ
เอามา ครับ
หมกเอา
อันในความฝันนี่ครับ ห่อหมกเสร็จเรียบร้อยเอามาเทใส่จานครับ
อืม
สวดจุ่มกลุ่มพี่น้อยว่าครับแดงจึ่งครึ่งครับ
แม่น
ครับแล้วทีนี้ อ่าก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้า
เอาแค่นี้ให้พี่น้อยตีตัวเลขเนาะครับ มีตัวใดแน่ครับ
ตีตัวเลข เอาในตำรานำใด
ครับ
ยกบ่นี่
เอาตามความเข้าใจของพี่น้อย
จ้ะเอาตำรานำในตำรานำมีห้าหนึ่งกับห้าสี่
ครับ
กุ้งก็สิเอาหาเก้าคือเก่าตั่ว
เลข
มันกุ้งกุ้งฝอยเนาะกุ้งน้อยจักสิตีจั่งใดตีเลขเก้าบ่หรือจั่งใด
ครับ หอบหอบกะหา
จ้ะ
กุ้งกะเก้าจังซี่บ่ครับ
จ้ะ
อ๋อแต่หาหนึ่งกับหาสี่นี่คือ
เอาในตำรา
ในตำราทำนายฝัน
จ้ะ แม่น
คือมันมีหลายโตเด้ในทำนายฝันแต่เรียกเอาโตที่เจ้าของมักแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ก็คือมักเลขหาหาหนึ่งกับหาสี่
แม่น
อ๋อครับครับ
อันนี้บ้านเลขที่
บ้านเลขที่คือเก่าครับท่านผู้ชมหนึ่งห้าหกให้ระวังหนึ่งห้าเก้าครับไม่แน่อาจจะมาบ้านเลขที่อีกก็ได้
จ้ะ
ครับเพราะว่า
ลองเบิ่งค่ะ
ตัวเลขในงวดนี้ครับท่านผู้ชมหลายๆท่านครับเซียนที่ว่าเขา วิเคราะห์ตัวเลขครับหลายๆท่านที่ผมฟังมาครับเขาบอกว่าเลขหกยังอยู่
เออ
ก็ไม่แน่นะครับ
อา อ๋อ
จะอยู่จริงหรืออยู่ปลอมเดี๋ยว รอดู
จ้ะ
ตอนที่เลขออกเนาะ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งห้าหกแล้วก็ให้ระวังหนึ่งห้าเก้าครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะพี่หน่อย
จ้า
ครับโอเคครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ของเขยอีสานใต้ให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ได้ดูคลิปของ คนเล่าฝันครับ ที่ท่านผู้ชมชอบนะครับก็สามารถพิมพ์เข้าไป ช่อง YouTube ว่าเขยอีสานใต้แล้วก็กดตรงวิดีโอแล้วก็ไล่ดู คลิปของคนเล่าฝันของแต่ละท่านได้เลยครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ครับก็มันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยครับครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพี่หน่อยเนาะครับขอให้เงินไหลนองทองไหลมาโชคดีเฮงปังๆในงวดของวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ดนี้กันทุกคนทุกท่านครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณพี่หน่อยด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ